สวัสดีค่ะ นางสาวธนดา ชูบัว ฝึกงานที่สำนักงานสถิติจังหวัดตรัง ฝ่ายวิชาการสถิติและการวางแผนค่ะ ลักษณะงานของฝ่ายวิชาการสถิติและวางแผนนะคะ ศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม นโยบาย และยุทธศาสตร์ภาครัฐสำหรับจัดทำข้อมูลสถิติสารสนเทศ ส่งเสริมและพัฒนาวิชาการสถิติ ให้คำปรึกษาสำหรับการจัดทำสถิติด้วยการสำมะโนและการสำรวจตัวอย่าง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศูนย์ข้อมูลจังหวัดให้เกิดการบูรณาการเชื่อมโยงการใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกัน ส่งเสริมการขับเคลื่อนการจัดทำข้อมูลดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในระดับพื้นที่ค่ะ ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ หนึ่ง การเข้าร่วมการอบรมการใช้งานโปรแกรม Power บี ไอ เพื่อการวิเคราะห์ผลและการแสดงผลสำหรับข้อมูล การอบรมข้อมูลเนื้อหาและการใช้งานเกี่ยวกับระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ สอง การจัดทำอินโฟกราฟิกให้ความรู้และอินโฟกราฟิกสรุปผลโครงการต่างๆ สาม การลงพื้นที่สำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลของโครงการ และ สี่ การจัดทำแดชบอร์ดนำเสนอข้อมูลโครงการด้วยโปรแกรม Power บี ไอ ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกงานนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการทำงานต่างๆ ของการปฏิบัติงาน ได้รับความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ในสภาวะการทำงานจริง ได้เรียนรู้ทักษะการใช้งานโปรแกรม Microsoft ขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะการใช้งานโปรแกรม Power บี ไอ ในการนำเสนองานอย่างละเอียด ได้เรียนรู้ทักษะการใช้โปรแกรมในการออกแบบอินโฟกราฟิก และได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น เพิ่มทักษะการเรียนรู้ การทำงานอย่างมีระบบ และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกงานนะคะ ปัญหาเรื่องการใช้งานโปรแกรม Power บี ไอ ในการนำเสนองาน เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน ทำให้ไม่มีความชำนาญ ต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งาน พยายามฝึกฝนใช้งานโปรแกรมบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญเพิ่มมากขึ้น ปัญหาเรื่องการสื่อสารพูดคุย ในการลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ต้องควบคุมสติ กล้าพูดคุยสื่อสาร และสอบถามเพิ่มมากขึ้นค่ะ